องคมนตรีเสนอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องน้อมนำพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แก้ปัญหาโรคเอดส์ขณะที่อธิบดีกรมควบคุมโรคระบุพบโรคเอดส์ระบาดหนักในกลุ่มชายรักชาย นายแพทย์เกษม วัฒนชัย องคมนตรี กล่าวปาฐกถาพิเศษในงานสู่ทศวรรษที่ 4 นวัตกรรมโครงการป้องกันแก้ไขปัญหาโรคเอดส์ที่มุ่งประสิทธิผลว่า สถานการณ์โรคเอดส์ซึ่งระบาดในประเทศไทยมากกว่า 30 ปี ปัจจุบันลดลงถึง50%แต่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องหามาตรการป้องกันแก้ไขหยุดการระบาดของโรค โดยน้อมนำพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาใช้ในโครงการป้องกันโรคเอดส์โดยเฉพาะแนวทางการทำงานซึ่งกำหนดขอบเขตเป้าหมายที่ชัดเจน มุ่งมั่นทำงานด้วยหลักวิชาการและความบริสุทธิ์ใจ ประหยัดเรียบง่าย และได้ประโยชน์และประสิทธิผลสูงสุด ขณะที่นายแพทย์โสภณ เมฆธน อธิบดีกรมควบคุมโรคกล่าวว่า ประเทศไทยกำลังเผชิญปัญหาทางสังคมในด้านความเสี่ยงของพฤติกรรมทางเพศ โดยพบอัตราการแพร่ระบาดของโรคเอดส์ลดลงในกลุ่มหญิงบริการ แต่กลับเพิ่มในกลุ่มชายรักชายและเยาวชน ซึ่งสถานการณ์โรคเอดส์ในรอบปีที่ผ่านมา มีผู้ป่วยติดเชื้อกว่า 8,500 คน ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มชายรักชาย